สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมเก่านะครับ ใส่เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะ ล้อจะเป็นลาย TE สามเจ็ด เป็นล้อแท้ Cosmic นะครับรัดด้วยยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ ไม่เคยโหลดนะครับ เดิมๆไม่เคยโหลดเลยนะครับ สเต็ปบ้านๆนะครับ ก็ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ ได้นะครับ รถเดิมๆใส่ล้อ ยี่สิบ ได้สบายอยู่แล้วนะครับ สวยมากๆนะ ข้างหน้าเดิมๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทรงเดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วมือผมเนี่ยสอดเข้าไปดูนะครับ ระยะเนี่ย โอ้ยเหลือเยอะอยู่นะ ประมาณ ห้า นิ้วมือนะครับ ประมาณ ห้า นิ้วมือนะครับ ส่วนข้างหลัง ข้างหลังก็เดิมๆนะครับ ข้างหลังต้องมีประมาณ เจ็ด นิ้วมือนะ ตอนนี้ผมเอามือมือผมเนี่ยน่าจะเหลืออีกประมาณ เจ็ด นิ้วมือ เดิมๆข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อแท้ Cosmic เลยนะครับ แต่มันเป็นลาย TE สามเจ็ด ก้านยกนะ ล้อเนี่ยผลิตด้วยระบบ casting นะครับ มีความแข็งแรงและเบามากนะครับ สวยมากๆนะครับ จะมีฝากลางให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ล้อสเต็ปสเปคเก้านิ้วครึ่งนะครับ ไม่ล้นนะครับ เห็นไหม ไม่ล้นพอดีโป่งนะครับ สวยมากเลย ล้อกับยางชุดนี้ อยู่ประมาณ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ล้อก็ สองหมื่น ปลายๆแล้ว ยางก็อีกประมาณหมื่นกลางๆนะครับ ก็จบด้วยการ turn ล้อเดิมด้วยนะครับ คันนี้เพิ่มเงิน สามหมื่น บาทนะครับ turn ล้อที่ใส่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูล้อใกล้ๆกันดีกว่านะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ตัวล้อนะ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อ ที อี สาม เป็นลาย TE สามเจ็ด นะครับ เป็นล้อแท้ Cosmic เลยนะ แล้วก็เป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เก้า นิ้วครึ่ง ตัวนี้กว้าง เก้า นิ้วครึ่ง ล้อจะเป็นสี น้ำตาลยิงทรายนะครับเป็นสีออกไม่ไหม้นะครับทรายค่อนข้างที่จะละเอียดสวยมากๆนะครับสวยเลย ก้านมีการยก มิติจากตัวตรงก้านเนี่ยออกมาระดับหนึ่ง ยกสวยนะดูดิ ใครใส่เบรกใหญ่ๆเนี่ยใส่ล้อตัวนี้จบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบจะเป็นขอบอโนไดสีด้านนะครับ สีก้านจะเป็นสีโทนเข้มสีไดจะเป็นสีโทนออกทองทองนะครับอ่อนกว่า สวยมากๆนะครับ รัดด้วยยางไทยกู๊ดไลท์นะครับ ตัวนี้เป็นยางไทยกู๊ดไลท์นะครับดอกก็จะ เป็นดอกเรียบรถบ้านๆนะครับ เสียงเงียบนะครับตัวนี้ แล้วก็ จะมีฝา ดุมกลางให้นะครับเดิมอันนี้จากโรงงานเลยนะ จากโรงงานมากับล้อเลยนะครับมากับล้อเลย ล้อตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นการผลิตด้วยระบบ casting casting นะครับซึ่งมีความแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ได้ระดับที่ไม่หนักมากด้วยนะครับ ล้อยางชุดนี้ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับสเปคล้อไม่ล้นนะครับ ไม่ล้นนะครับ สวยมากๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูที่ตัวรถนะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากได้ล้อขอบยี่สิบนิ้วนะครับไม่ว่าจะใส่รถอะไรก็ตาม ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับที่เป็นรถตัวสูงเท่านั้นนะครับ ตัวเตี้ยอยากใส่ใส่ได้ครับใส่เป็นยางบางครับ สวยมากๆนะคันนี้เมื่อกี้ลองออกไปเทสนะครับด้วยความเร็วประมาณ ไม่น่าจะเกินร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเพื่อที่จะเทสระบบว่ามันสั่นหรือเปล่านะครับก็ปกตินะครับเมื่อกี้ นิ่งเลยเงียบๆเลย ล้อกับยางตัวนี้ไม่สั่นนะครับ แล้วก็ทำการถ่วงค่อนข้างนิ่งนะครับเมื่อกี้ ล้อเป็นล้อที่ค่อนข้างมีโครงสร้างที่ค่อนข้างนิ่งนะครับ ถ่วงลงง่ายมากนะครับตะกั่วน้อยมากนะครับยางก็ไม่แกว่งไม่อะไรนะครับ ก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ใช้ Toyota Fortuner ไม่ว่าจะเป็นโฉมอะไรก็ตาม หรือจะเป็น All New D-Max ตัวใหม่ล่าสุด เอ้ย Mu X หรือว่า D-Max หรืออะไรตัวสูงอ่ะ ใส่ได้หมดนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ งบ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ เทิร์นล้อเดิมได้นะครับ โอเค สนใจสอบถามได้ที่ผมเลยนะครับนครทรัพย์ยางยนต์ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมเดินเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมนิ่งๆให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวนิ่งไว้ อ่า โอเค เอาไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ